ชาวบ้านร่วมกันสำรวจพื้นที่จุดก่อสร้างโครงการอ่างเก็บน้ำแม่ลายตำบลห้วยแก้วอำเภอแม่ออนจังหวัดเชียงใหม่หลังขอโครงการไปตั้งแต่ปี 2547 หรือกว่า 19 ปีแต่จนถึงขณะนี้ยังไม่มีความคืบหน้าชาวบ้านบอกว่าพื้นที่ป่าบริเวณนี้เป็นป่าโซน C และโซน E ซึ่งชาวบ้านได้เห็นชอบให้ก่อสร้างอ่างเก็บน้ำขึ้นเพื่อบรรเทาปัญหาภัยแล้งนายกอบต.ห้วยแก้วระบุว่าโครงการนี้ขอมานานผ่านหลายรัฐบาลเหลือเพียงขั้นตอนสุดท้ายเท่านั้นคือการปรับปรุงแก้ไขรายงานผลกระทบสิ่งแวดล้อมจึงวิงวอนให้ภาครัฐดำเนินการช่วยเหลือชาวบ้านสำหรับพื้นที่โครงการอ่างเก็บน้ำแม่ลายเป็นโครงการอ่างเก็บน้ำขนาดกลางใช้พื้นที่ป่าประมาณ 248 ไร่มีความจุกักเก็บน้ำ 5.33 ล้านลูกบาศก์เมตรสร้างกั้นลำน้ำแม่ลาย คาดว่าหากสร้างเสร็จจะช่วยบรรเทาปัญหาการขาดแคลนน้ำอุปโภคบริโภคและการเกษตรในเขตพื้นที่ชลประทานได้ประมาณ 4,000 ไร่ คราบน้ำมันและขยะปนเปื้อนคราบน้ำมันถูกคลื่นซัดขึ้นบนชายหาดในยางหาดในทอนหาดไม้ขาวและหาดกะตะกะรนมาอย่างต่อเนื่องโดยเฉพาะหาดในยางอุทยานแห่งชาติสิรินาถพบคราบและก้อนน้ำมันมากกว่าหาดอื่นๆการแก้ไขปัญหาทำได้เพียงระดมเจ้าหน้าที่หลายหน่วยงานเข้ามาจัดเก็บแต่ไม่สามารถจัดเก็บได้หมดส่วนการติดตามแหล่งที่มาของคราบน้ำมันขณะนี้สำนักงานเจ้าท่าภูมิภาคสาขาภูเก็ตทำการตรวจสอบย้อนกลับหาข้อมูลเรือที่ใช้เส้นทางฝั่งตะวันตกในช่วงเวลาที่ผ่านมาผ่านระบบ VTS เพื่อหาเรือที่ลักลอบปล่อยน้ำมันลงทะเลแล้วขณะเดียวกันหน่วยงานที่เกี่ยวข้องได้เข้าร้องทุกข์กล่าวโทษต่อพนักงานสอบสวนที่สถานีตำรวจภูธรสาคูเพื่อทำการสืบสวนสอบสวนหาผู้กระทำความผิดมาดำเนินคดีต่อไป กลุ่มชาวบ้านอำเภอบางทรายใหญ่อำเภอเมืองมุกดาหารที่ประท้วงคัดค้านโครงการเหมืองแร่หินทรายมานานกว่า 4 ปีซึ่งปัจจุบันผ่านการทำประชาคมชาวบ้านและอยู่ในระหว่างการให้ความเห็นของผู้ว่าราชการจังหวัดก่อนส่งเรื่องไปยังกรมอุตสาหกรรมพื้นฐานและการเหมืองแร่กระทรวงอุตสาหกรรมเป็นผู้พิจารณาอนุมัติประธานบัตรซึ่งขณะนี้ชาวบ้านอยู่ระหว่างการระดมทุนและรวบรวมเอกสารเพื่อนำไปยื่นคัดค้านต่อกระทรวงอุตสาหกรรมและนายกรัฐมนตรีในสัปดาห์หน้าโดยยืนยันว่าพื้นที่ทำเหมืองในรัศมี 500 เมตรเป็นที่อยู่อาศัยพื้นที่การเกษตรพื้นที่เลี้ยงสัตว์และยังอยู่ใกล้ถนนเชื่อมต่อไปยังสะพานมิตรภาพไทยลาวซึ่งชาวบ้านกังวลว่าขั้นตอนการระเบิดหินจะส่งผลกระทบเป็นวงกว้าง